สวัสดีครับ ร้าน Pro gamer ครับ วันจันทร์ที่หนึ่งมิอ่ากรกฎาคมแล้วนะครับนะ ก็วันนี้คลิปเดียวนะครับ ลูกค้ารายเดียวนะครับ สั่งเข้ามาสามเกมนะครับ ตามนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มลองแผ่นให้นะฮะ แล้วก็จะอัปเดตข่าวร้านนะครับ ข่าวสารร้านนะ ก็วันนี้วันที่หนึ่งแล้วนะครับ ขึ้นเดือนไหนแล้วเนี่ยก็ผมก็ดูโค้ดของ Shopee อ่ะนะครับ โค้ดส่งฟรีอ่ะ มันค่อนข้าง มันไม่มีไอตัวส่งฟรีที่ใช้ได้กับร้านที่ไม่ได้เข้าร่วมโปรส่งส่งฟรีอ่ะ ไม่มีเลยส่งฟรีที่ใช้ได้กับทุกร้านทุกโครงการอ่ะ มันมีแต่บังคับให้ใช้ได้แต่ร้านในที่เข้าร่วมทั้งนั้นเลยนะร้านโค้ดคุ้มหมดเลยนะครับ ก็ผมดูแล้วผมก็น่าจะต้องกดเข้าร่วมแหละนะฮะไม่งั้นลูกค้าจะไม่มีโค้ดใช้ปกติมันจะมีโค้ดที่ใช้กับร้านที่ไม่ได้เข้าร่วมก็ก็ให้ใช้โค้ดนั้นได้นะ แต่ตอนนี้เขาเอาออกไปเลยอ่ะกลายเป็นว่าร้านที่ไม่เข้าร่วมก็ใช้ไม่ได้เลย แล้วก็ผมก็ลองผมก็มีซื้อของอะนะแล้วผมก็ลองลองดูแบบหลายๆร้านอ่ะ ส่งฟรีหายหมดเลย <laughs> ร้านร้านก็ไม่ได้เข้ารวมเยอะนะ อย่างไอ้สีเนี่ยเห็นไหมไอ้ตัวไอ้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 สัญลักษณ์ส่งฟรีเขียวๆเขาออกอะไรอย่างเงี้ยมีอันนี้มีส่งฟรีเขียวส่งฟรีเหลืองโคตรคุ้มนะครับอ่าอย่างเงี้ยอันเนี้ยมีเข้าร่วมสองอย่างป้ายเขียวป้ายเหลืองไอเนี่ยร้านเนี้ยหายเห็นไหมร้านนี้ก็หายนะร้านนี้มีสองอย่าง หายไปหลายร้านนะเนี่ยร้านนี้ก็หายร้านอาหารแมวปกติก็จะมีป้ายเนี่ยหายเนี่ยร้านอาหารแมวร้านนี้หาย <laughs> หายไปหลายร้านนี้ก็หายไม่มีนะนี่ก็ไม่มีเห็นไหมนี่ก็ไม่มีส่วนใหญ่ออกออกป้ายเขียวนี่ร้านนี้มีแต่ป้ายเหลืองร้านนี้ก็ป้ายเหลือง ผมเห็นก็ออกหลายร้านนะ <laughs> เพราะค่าธรรมเนียมมันแพงขึ้นน่ะนะแต่ผมดูแล้วผมผมว่าผมน่าจะเข้าแหละคืออยากให้ลูกค้าที่ใช้โค้ดประจำมันจะได้ใช้ได้ ไม่งั้นอย่างที่บอกกดเก็บพวกนี้มันจะมาใช้กับร้านที่ไม่ได้มีป้ายเขียวไม่ได้เลย เพราะมันมันบังคับให้ใช้กับร้านที่เข้าร่วมเนาะก็อาจจะต้องเข้าร่วมแล้วแต่ทีเนี้ยเข้าร่วมแล้วนะครับ วันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่าธรรมเนียมมันจะเริ่มเก็บนะครับ เพราะฉะนั้นวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องปรับเป็นตามนี้นี่นะครับเกมแผ่นเดียวจะเป็นต้องเป็นราคาหกสิบสี่บาทนะฮะตามนี้เลยนะเพราะมันจะโดนหักค่าธรรมเนียมสามตัวนะครับซึ่งรวมกันแล้ว สิบสามจุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับมันจะมีตัวแรก ห้าจุดสามห้า ตัวที่สอง สามจุดสองหนึ่ง แล้วก็ตัวที่สามก็ สามจุดสองหนึ่ง เอ๊ะ ห้าจุดสามห้า อ๋อ ตัวแรก ตัวแรกตอนแรกมันจะเก็บ เจ็ดจุดสี่เก้า นะครับ แต่ถ้าเข้าร่วมโปรส่งฟรีมันจะลดเหลือ ห้าจุดสามห้า อ่า แล้วตัวที่สอง อ่า ตัวแรกก็คือเรียกว่าค่าคอมมิชชั่นนะ เจ็ดจุดสี่เก้า แล้วถ้าร่วมเข้าร่วมส่งฟรีจะลดเหลือ ห้าจุดสามห้า อ่า ใช่ แล้วก็ตัวที่สองเข้าร่วมส่งฟรีเนี่ยแหละ เสีย ห้าจุดสามห้า อ่า นะครับ มันก็จะเป็น ห้าจุดสามห้า สองตัวก็เป็น สิบ ใช่ แล้วก็ตัวที่สาม สามจุดสองหนึ่ง นะครับ แล้วก็สิบก็เป็น สิบสาม นะครับ แล้วก็บวกไอ้พวกเศษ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 เนี่ยแหละ เศษเศษเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันมันจะได้ สิบสามจุดเก้าหนึ่ง นะครับ มันก็มันก็คูณกันแล้วเนี่ย นะ ผมผมก็ต้องขายประมาณนี้ จากเดิมที่เนี่ย ขายราคานี้อยู่นะครับ นะ แต่ ถ้าไม่ถ้าไม่เข้าร่วมเนี่ย เดี๋ยวว่าถ้าไม่เข้าร่วมส่งฟรีเนี่ย มันก็จะเสียประมาณ สิบ สิบจุด สิบจุดเจ็ด พอดี สิบจุดเจ็ดศูนย์ นะครับ เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ เอ๊ะ สิบเอ็ด สิบจุดเจ็ดศูนย์ หรือ สิบเอ็ด วะ ผมจำไม่ได้ สิบเอ็ด จุดอะไรอ่ะ เจ็ดเจ็ด อ่ะ ผมจำไม่ได้อ่ะ มันจะเสีย ห้า อ่า มันจะเสีย เจ็ด เจ็ดกับ เจ็ดกับสาม อ๋อ สิบ พอดี สิบจุดเจ็ด เออ เนี่ย ผมก็คิดว่าถ้า สิบจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ผมก็จะขายราคานี้ แต่ทีนี้ ผมกดตอบรับเข้าร่วมไปแล้ว นะ กดตอบรับไปเรียบร้อยแล้วด้วย นะครับ เพราะว่าเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกผม ผม ผม ผมเห็นใจลูกค้านะ อยากให้ลูกค้าใช้โค้ด ไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าที่ใช้โค้ดร้าน ที่แบบว่าจะซื้อร้านผมแล้ว แล้วแบบถ้าไม่มีโค้ดไม่ใช้อ่ะ ก็จะหายไปไงนะครับ ผมก็กดไปละ เอ่อ อยู่ไหนเอ่ย เนี่ย ได้ตอบรับแบบฟอร์มแล้ว กดไปละเมื่อคืนนี้เองนะครับ พอเห็นวันที่หนึ่งผมมันไม่มีโค้ดให้ให้สำหรับร้านธรรมดาใช้เนี่ย ผมกดตอบรับไปละ แบบฟอร์มเข้าร่วม นะครับ เนี่ยเพิ่งกดไปเมื่อคืนนะครับ เนี่ย เนี่ยมันจะลดค่าเข้าร่วมส่งฟรีแล้วมันจะมอบ ค่าธรรมเนียมการขาย สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือค่าคอมมิชชั่นอะลดให้ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ สองเปอร์เซ็นต์ รวมๆแล้วก็ สิบสามจุดเก้าหนึ่ง นะ มันโหดมากเลย ไม่งั้นตอนแรกผมเสียอยู่ แปดจุดห้าหก นะ ไอราคาไอไอขายตัวล่างอ่ะคือ แปดจุดห้าหก นะ ราคาขายณปัจจุบันเนี่ยก็คือตัว ตัว ตัวตรงเนี้ยนะฮะ มันจะเสีย เสีย แปดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ แต่พอเข้าร่วมปุ๊บเนี่ย มันจะ สิบสามจุดเก้าหนึ่ง ขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ห้า ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะนะครับ มันเลยต้องปรับราคาเป็นอย่างนี้เลยนะครับ และจริงๆไอ้ แปดจุดเก้าหนึ่ง อ่ะ จริงๆมันต้องขาย หกสิบ บาทหรือ หกสิบเอ็ด บาทแล้วด้วย นะ เพราะว่า แบบผมไม่ได้ปรับไง ผม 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 ผมยันราคาเดิมอยู่นะฮะ เพราะว่า ก่อนหน้านี้คือมัน มัน มันเสียอยู่ หกเปอร์เซ็นต์ แหละ แล้วมันก็ขึ้นมาเป็น เจ็ด เป็น แปด แล้วผมไม่ได้ปรับราคาขึ้นเลย ก็ขาย ห้าเก้า บาท ห้าเก้า บาทอยู่นะครับ ก็ ห้าเก้า อย่างที่บอกอ่ะ ห้าเก้า เดิมอ่ะ เนี่ย อ่าเสียอยู่ แปดเปอร์เซ็นต์ แปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปดจุดห้าหก เนี่ยห้าเก้ามันจะโดนหักห้าบาท เห็นไหม แปดจุดห้าหก แล้วก็ค่ากล่องอีกห้าบาทมันก็จะเป็นสิบบาทงั้นผมจะได้อยู่สี่เก้าหรือสี่แปดด้วยซ้ำ นะฮะบางออเดอร์ก็ได้แค่สี่แปดอย่าง ที่ให้กดให้ดูบางบางออเดอร์จะหักค่าธรรมเนียมหกบาทหกบาทแล้วก็ค่ากล่องอีกห้าบาทก็จะเป็นสิบเอ็ด นะอย่างเช่นเมื่อวานอย่างเงี้ยเนี่ยลองดูนะ อ่าเห็นนะเนี่ยหกบาท เอ๊ะทำไมนี่ค่าจัดส่งลบหกวะ เฮ้ยอันนี้ขี้โกงนี่ว่ะ ค่าจัดส่งเก็บเกิน <laughs> เนี่ยมันมันไม่ยอมเป็นศูนย์ อันนี้ค่าจัดส่งเกินเดี๋ยวผมต้องไปแย้ง อ่าอันเนี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยค่าจัดส่งศูนย์เนี่ยอันนี้ก็ลบห้าอันนี้ลบห้า มันไปคิดค่าส่งเกินไว้ตัวนี้ เดี๋ยวต้องไปแย้ง อืม อ้าวแล้วผมไปหยิบจอยเพย์หนึ่งไม่น่ามันกดไม่ติด <laughs> ผมก็จะเข้าเกมนะ อืม exit tutorial เอาไม่ต้อง tutorial อ่ะ แล้วก็ นะอีกคำถามหนึ่งนะครับเนี่ยที่ที่ผมบอกอยู่อยู่ในยุคเอ เพย์หนึ่งเนี่ยมันยากนะเพย์หนึ่งเพย์สองที่แบบมีเครื่องไม่แปลงเครื่องเล่นแท้เนี่ยนะครับ นะถ้าไม่แปลงไม่ได้ไม่ได้แปลงมาเล่นแท้อย่างเดียวนะครับมันทำอะไรไม่ได้เลยคุณต้องไปอยากจะได้เกมไหนคุณต้องไปหาตามหาแผ่นแท้เกมนั้นมาเล่นนะแล้วต้องตรงโซนเครื่องด้วยนะครับเพราะว่าขนาด ขนาดเล่นก๊อปปี้อ่ะแปลงเครื่องมาไอ้เครื่องบางเครื่องมันยังล็อกโซนเลยนะครับแต่ถ้ามันเป็นโซนของมันเองอ่ะมันจะเล่นได้แน่นอนนะครับแผ่นแท้ นะเนี่ยแผ่นแท้มันก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้เยอะทำให้ สมัยก่อน เอ่อ แบบบรรดาคนคนไทยอ่ะที่เล่นที่เล่นเกมเครื่องเพย์หนึ่งเพย์สองอ่ะต่างจะยอมยอมปลดล็อกข้อจำกัดตรงนี้กันทั้งนั้นเลยนะฮะ นะ อย่างเช่นเราอยากจะเล่นไอ ไอ โจโบเลสซิ่งอย่างเงี้ยนะก็ส่วนใหญ่เขาก็ไม่มีไม่มีใครไปอยากตามหาแผ่นแท้มาเล่นน่ะ นะก็ยอมปลดล็อกข้อจำกัดเครื่องนะซื้อเครื่องที่มันแปลงมาแล้วแล้วก็เล่นได้นะมันก็จะเป็นอย่างนั้นนะเออและอีกคำถามหนึ่งของลูกค้าลูกค้าบอกว่าอยากจะได้สูตร Action Replay ที่แบบเปลี่ยนชื่อนักเตะของ Winning อ่ะนะครับของ Winning ภาคสามภาคสี่เปลี่ยนชื่อนักเตะเป็นจากจากชื่อญี่ปุ่นนะครับเป็นเป็นชื่อภาษาอังกฤษอ่ะนะ ซึ่งผมดูแล้ว มันไม่คุ้มเลยที่จะเอาแผ่นแผ่นเกมอ่ะที่มันเป็นแผ่น Action Replay แผ่นแผ่นแผ่นดิสอ่ะนะครับแผ่น ซี ดี อ่ะที่เป็นทำสูตร Action นะปัจจุบันคือ Action Replay มันใช้แผ่นดิสนะแล้วไงนะครับมันใช้แผ่นดิสแทนแทนตลับเสียบตลับเสียบด้านหลังเครื่องนะครับ ทีนี้แผ่นดิสที่ผมรีวิวให้ดูอยู่ประจำอ่ะมันจะไม่มีสูตรเกมโซนญี่ปุ่นเลยนะครับเกมโซนญี่ปุ่นถ้าคุณอยากจะทำอ่ะมันจะต้องมานั่งพิมพ์เองนะครับซึ่งแล้วไอการพิมพ์สูตรไอเปลี่ยนชื่อนักเตะจากภาษาอังกฤษเออจากจากภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาอังกฤษเนี่ย โคตรจะเยอะเลยพิมพ์โคตรจะเยอะเลยแค่ชื่อนักเตะคนเดียวอ่ะ มันก็โอ้โห พิมพ์ไม่รู้ต้องกี่บรรทัดแล้วสูตรนะครับ โคตรจะเยอะเลยอันนี้บอกตรงๆเลย นะ เพราะว่า อ่า Action Replay มันก็คือการแปลงโค้ดนั่นแหละนะถอดโค้ดจากไอไอไอตัวฟอนต์เราตัวฟอนต์ ฟอนต์ฟอนต์ฟอนต์ตัวหนังสือ นะครับหรือฟอนต์อะไรก็ตามมาให้มันเป็นตัวค่าตัวเลขฐานสิบหกนะซึ่งอย่างที่บอกฟอนต์ตัวหนังสือมันมีเป็นร้อยฟอนต์มันเป็นเป็นแบบร้อยตัวอักษรนะครับมันก็ต้องถอดรหัสมาเป็น เลขฐานสิบหก นะ แล้วก็อย่างที่บอกหนึ่งตัวอักษรก็หลายโค้ดแล้วแล้วต้องมาแปลงแปลงแปลงผมถึงบอกมันโคตรเยอะเลยนะครับ มันไม่คุ้มหรอกมันไม่คุ้มหรอกสู้คุณไปเปิดไปเปิดในเกมเอานะแล้วไปกดพิมพ์ชื่อเปลี่ยนในเกมเอาแล้วไปเซฟเข้า memory card เอาประหยัดกว่าเยอะเสียเสียพื้นที่ memory card เซฟชื่อเปลี่ยนชื่อนักเตะแค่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 ผมไม่แน่ใจว่ากี่บล็อกนะบล็อกหรือสองบล็อกเอง นะแต่การจะมาเปลี่ยนไอไอ ด้วย Action น่ะโอ้โหผมเคยเจออยู่ผมผมเคยเจออยู่ไอ้ที่มันมีหนังสือสูตร Action Replay เปลี่ยนชื่อนักเตะแล้วต้องมานั่งพิมพ์แต่ทีเนี้ยไอ้ที่มันมีประโยชน์คือ สมัยก่อนมันพิมพ์ใส่ไอ้ตลับ Action Replay ไงนะครับตลับเสียบหลังเครื่องอ่ะแล้วมันพิมพ์แล้วมันทิ้งไว้เลย แล้วมันเอาตลับแบบไป ไปเสียบใช้ต่อๆกันก่อนกันได้อะมันก็จะเลยเหมือนกันเร็วอ่ะสมัยก่อนก็พิมพ์ชื่อนักเตะไว้ใส่ตลับเสียบแล้วก็ไป ไปเปลี่ยนกับเพื่อนไปขอยืมกับเพื่อน มันจะเร็ว นะ แต่ปัจจุบันมันไม่เป็นตลับแล้วไงนะครับมันเป็นแผ่นซีดีนะครับซึ่งแผ่นซีดีที่บอกผมบอกมันไม่เก็บข้อมูลไอ้ข้อมูลไอ้สูตร Action Replay ที่เราจะพิมพ์เพิ่มเข้าไป นะมันไม่เก็บแล้วมันไม่มีให้ด้วย นะในแผ่นมันก็ไม่มีให้ด้วยโซนโซนญี่ปุ่นนะนะครับแผ่นมันจะมีสูตรสำเร็จรูปก็มีแค่โซนยุโรปนะแผ่นไอ้ Exploder ก็จะมีโซนยุโรปกับโซนอเมริกานะครับแผ่นไอ้ Game Shark ก็จะมีโซนอเมริกาอย่างเดียวแล้วก็อีกแผ่นอีกตัวหนึ่งจะไม่มีสูตรให้เลยนะฮะมันเอาไว้พิมพ์สดแล้วเรามานั่งพิมพ์เสียเวลามันแทบตายเพื่อมาเปลี่ยนเนี่ยนะไปพิมพ์เอาในเกมผมว่าเร็วกว่าไงนะ อ่า ไออวตารตัวนี้ เป็นไออวตารที่เป็นเป็นเนนนะ เนนเนนธาตุอะนะครับ ตัวนี้จะเป็นภาคที่สามนะเป็นภาคที่สามผมผมน่าจะจำไม่ผิดนะ อ่านี่ไงนี่ไงเนี่ยมันเป็น book three เห็นไหม book ที่สามหนังสือเล่มที่สามแล้วเป็นไฟธาตุไฟ นะครับมันเป็นหนังสือเล่มที่สาม นะมันจะเป็นไฟอ่า Into the Inferno นะครับเป็นไฟอ่าภาคแรกภาคแรกของของ Play สองมันก็จะชื่อเนี่ย Avatar The Last Airbender เฉยๆเนี่ยตัวนะครับภาคแรกภาคที่สองมันจะเป็น Earth อ่ะเป็นดินอ่ะนะครับอ่ามันชื่ออะไร Burning Earth อะไรเนี่ยแหละ นะอันนั้นภาคที่สองแล้วตัวนี้เป็นไฟนะครับเป็นภาคที่สาม นะ ก็ไม่รู้ว่าลูกค้ามาถึงก็สั่งภาคที่สามมา อ่า continue without save โอเค นะ มันเป็นไอเนนเนนที่ธาตุ นะ อันนี้ภาคที่สาม นะครับ
I need you, Zuko. I've plotted.
ก็ผมเข้าร่วมแล้วนะก็เดี๋ยววันที่สิบเอ็ดมันก็จะมีผลนะมั้งนะ แต่เห็นมันบอกว่ามันจะปรับให้วันอังคาร เอ๊ะยังไงวะเดี๋ยววันศุกร์วันศุกร์มันบอกมันปรับให้วันศุกร์สมัครสมัครตอบรับก่อนวันอังคารนี้เออก็คือเนี่ยจันทร์กับอังคารวันนี้วันจันทร์นะครับสมัครก่อนวันอังคารมันจะ มันจะให้เข้าร่วมวันศุกร์เลย นะฮะ อืม อ่ะมาแล้ว มันรอโหลดนี่หว่ามันเป็นฉาก loading นั่นอะตรงเนี้ย
Aang?
ช้างอะ
You're awake!
มันเป็นฉาก loading <laughs> เนี่ยปกติฉาก loading มันจะแบบอย่างนี้ไงแต่แต่นั้นมันทำเป็นช้างช้างช้างกำลังบินอยู่แล้วมันก็ loading ไปด้วยในตัว มันบอกให้ อาร์ หนึ่ง อะไรอะ ยกของไว้ แปะอ่า นะบังคับพลังธาตุอ่ะนะครับโอเคเนาะ ก็ผมเข้าร่วมแล้วนะครับก็รอรอวันศุกร์เนี้ยแหละนะครับก็จะใช้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะร้านผมก็จะติดเอเอเอแถบแถบแถบรถเขียวอะนะแล้วก็ใช้ส่งฟรีได้นะครับนะก็ลูกค้าที่ ที่แบบเออจะซื้ออะไร Shopee อย่างน้อยต้องใช้โค้ดเลยมันได้ส่วนลดนะก็ใช้ร้านผมได้นะ อันนี้ มันเป็นแผ่นแผ่นเก่านะครับเป็นแผ่นโซนี่เนี่ยนี่นะครับหลงเหลืออยู่นะครับ ผมให้ไปนะ ปกติไอ้สองแผ่นนี้มันจะเป็น มันจะเป็น เอช พี แล้ว นะครับเนี่ย สองแผ่นนี้เป็น เอช พี แล้ว นะครับแต่ตัวนี้เป็นโซนี่นะครับ มันเป็นงานเก่า ผมที่ยังมีมีเหลือค้างอยู่นะครับผมก็ให้ลูกค้าไปอันนี้บอกไว้ก่อนว่ามันมันเป็นแผ่นเก่าก็จริงนะครับแต่ประสิทธิภาพแผ่นเนี่ยยังเยี่ยมอยู่ยังดีถือว่าดีเลยแหละเพราะว่าเนี่ยมันเก็บไว้นานแล้ว เอามาเปิดลองให้ลูกค้านี่ผลก็คือยังติดอยู่ยังเล่นได้อยู่ยังได้ปกติอยู่แสดงว่าแผ่นมันเก็บมันเก็บข้อมูลได้ได้ดีนะครับไม่ใช่ว่าแผ่นเก่ามาขายลูกค้าแล้วแล้วแบบเฮ้ย เอาแผ่นเก่ามาขายไม่โอเคเว้ยไม่ใช่อย่างนั้นนี่ผมลองให้ดูเห็นไหมมันยังติดอยู่นะครับมันมันกลับแบบตรงข้ามเลยมันเป็นแผ่นที่มีคุณภาพมากนะครับเก็บทำไว้นานแล้วเก็บไว้นานแล้วไฟล์มันก็ยังเก็บได้ดีอยู่เอามาเปิดก็ยังเปิดติดปกติอยู่นะครับไม่ใช่ว่าเก็บไว้นานแล้ว ที่ปัญหาบางคนจะเจอคือคือไอ้พวก ซี ดี ดี วี ดี คือ เก็บไว้นานแล้วแผ่นแผ่นมันเสียไฟล์เสียไฟล์เสียหายแผ่นมันลอกข้อมูลมันลอกอะว่าง่ายๆคือข้อมูลมันลอกไปนะแต่ตัวนี้เนี่ยของ Sony มันโอเคอยู่นะครับ นะมันไม่เสียนะครับ นะผมก็ให้ไปเพราะไม่มีใครสั่งเลยไอ้ Ghost Recon เนี่ยนะแต่ภาคนี้ก็แปลกๆดีนะมันเป็นเหมือนกับทหารซอมบี้อ่ะ ทหารติดเชื้อ นะ จริงๆไอ้ ไอ้ตัวนี้ผมก็ยังมีแผ่นโซนี่อยู่นะผมผมไปเช็คแล้ว ผมพอผมไปรื้อไอ้ Ghost Recon มาปรากฏว่าไอ้ตัวเนี้ยมันมีอยู่แต่ผมทำแผ่นไปแล้วไงนะผมใช้ไอ้ เอช พี Write ไปแล้ว ไอ้แผ่นตัวเก่าไอ้ที่ทำไว้โซนี่เอโซนี่อ่ะมันเลยยังอยู่นะ พอพอดีไปหยิบเช็คมารู้ว่าตัวเนี้ยผมมีแผ่นเก่าอยู่เพราะมันไม่เคยได้ขายแต่ผมไม่หลงคิดว่าตัวเนี้ยมันมันมันเคยมีคนซื้อแต่จำไม่ได้ไงว่าภาคไหนแล้วก็เลย ทำ write ไปแล้วไง write ไปแล้วแล้วแล้วพอไปหยิบแผ่นแผ่นในที่โซนี่ที่ผมเก็บเก็บไว้อยู่ในกล่องเก็บไว้ในคลังโกดังลังอะนะ พอไปเก็บพอไปเช็คดูเอามีเอามันมีมันมีไอ้ตัวนี้ด้วยนี่หว่า <laughs> แต่แต่ทำแต่ทำ เอช พี ไปแล้วก็ทำไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวคราวหน้า คราวหน้าพี่มีลูกค้าสั่งก็ค่อย ก็ค่อยส่งไอ้ตัวใช้ใช้ใช้โซนี่ส่งไปนะครับขายแบบขายอีกทีหนึ่งนะ เอ๊ะแล้วมัน change name แล้วมัน option แล้วมันอะไรอ่ะ ไม่เอาไม่ save ปรับ current ก็เอาตามเนี้ยเอา แล้วทำไมมันไม่ให้ไปอ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้มันปรับความยากแล้วแล้ว edit profile แล้วมันจำเป็นต้อง save นี่หว่า ไม่ save มันมันไม่ได้มันไปต่อไม่ได้ มันจำเป็นอ่าเนี่ยต้อง save profile ไหม ไม่ได้มัน return ยังไงก็ต้อง save มาถ้าจะลอง อ่ะไม่งั้นมันเข้าต่อไม่ได้ มันต้องสร้าง new profile ก่อนเล่น เนาะ ตะกี้ลูกค้าแชทอะไรมาตะกี้ผมเห็นมันมันขึ้นข้อความไม่ ไม่ อ๋อ Brigandine Grand Edition ยู เอส Brigandine Grand Edition ยู เอส ไม่ออกนะ Grand Edition ออกแต่แค่โซน Japan นะอันนี้ตอบเลยนะครับผมยังไม่ได้พิมพ์ตอบอะไร นะไอ้ภาค Grand Edition มันออกแต่อยู่เอ่อ Japan นะครับเวอร์ชัน Japan ยู เอส เขาไม่ได้ทำนะ อ่าแล้วก็ยังไงเอ่ย อ้าวมีโปรไฟล์แล้ว เอ้า ไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้นี่หว่าเนี่ยมันมีพวกอ้าว Quick Mission เล่นไม่ได้เหรอ ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องสร้างก็ได้หรือเปล่า <laughs> ผมไม่เลือกอ๋อผมไปเข้าเมนูโปรไฟล์มาถึงเข้า New Campaign ก็ได้เนี่ยอ่ะรอโหลดรอโหลดนะ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเลยเนี่ยว่ามันเล่นเล่นถึงบอกใช้งานได้ดีนะครับแผ่นไม่ได้เสีย มันยังไม่เต็มนะไม่ใช่อะไรนะมันยังไม่เต็มนะเดี๋ยวหาว่านานหาว่าค้าง มันยังโหลดไม่เสร็จนะ รอโหลดอาจจะเต็มละเม็ดนึง อ่ะมาละ นะครับเนี่ยยังเล่นได้ปกตินะครับไม่ได้มีปัญหาเลยนะแผ่นนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเข้าโหมดอื่นอีกหน่อยเมื่อกี้ผมเข้าโหมดแคมเปญนะแล้วก็ new new campaign นะ อืม
Ghost, this is Command. The South Korean White Skulls are moving into position now. Secure the top of the hill ahead while they get into position.
This looks like my kind of firefight.
Sir, White Skull Brigade, right on time.
Nice to work with fellow professionals from time to time.
อ๋อตรงนี้มันก็ตันนี่หว่า มันยังไม่มีศัตรูนะมันให้ไปจุดเขียวจุดเขียวมันก็เป็นพวกเรานี่ไง อ๋อแล้วไปไหนต่อ มันมีศัตรูไหมเนี่ย อ่ะผมออกเลยนะผม จะไป test โหมดอื่นเนี่ยแล้วก็ test อ่านโหลดโหลดออกด้วยว่าว่าว่ามันโหลดได้กลับไปยังหน้าเมนูได้ไม่มีปัญหานะครับแผ่นเนาะ อืม อ่าเดี๋ยวลองเข้าโหมดอื่นอีกสักโหมดหนึ่งดู ฝนจะตกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผม ต้องดูฟ้าฝนก่อนว่าจะออกไปตอนนี้หรือต้องรอรออีกสักครึ่งชั่วโมง <laughs> รอให้ฝนหยุดก่อน มันมันเหลืออีกเม็ดหนึ่งมันก็มาแล้วอะนะ multiplayer extra extra มีอะไรอ๋อดูแกลเลอรี่กับไอ้นี่ โปรไฟล์ quick mission มันดันเล่นไม่ได้อะเข้า training แล้วกัน เนี่ย test ดูนะครับ test แผ่นดู นะ ก็อดใจรอนะครับวันศุกร์นี้นะ ศุกร์นี้มันวันที่เท่าไหร่วันที่ห้าป่ะ วันนี้วันจันทร์ที่หนึ่งอ่ะใช่วันจันทร์ที่ถ้าวันจันทร์วันที่หนึ่งก็ศุกร์ศุกร์ก็วันที่ห้า นะวันที่ห้าก็น่าจะได้เข้าร่วมแหละนะครับ แต่แต่วันที่สิบเอ็ด ผมจะต้องปรับราคานะ นะ ก็ถ้าใคร รู้ข่าวทราบข่าวเอออยากจะซื้อห้าสิบเก้าก็ซื้อตอนนี้นะครับไม่งั้นมันจะขึ้นเป็นหกสิบสี่นะครับขึ้นอีกห้าบาท นะเพราะว่าค่าธรรมเนียมมันก็ มันก็ กินอีกสองบาทนั่นแหละมั้งสองสามบาท นะ น่าจะสามบาทแหละเออเพราะมันขึ้นอีก มาอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะ มาอีกหกเปอร์เซ็นต์เลยว่ะจากแปดจากแปดกลายเป็นสิบสาม จากแปดก็มาเป็นสิบสาม อีกห้าเปอร์เซ็นต์เออเอออีกห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งขึ้นห้าบาท ห้าจุดสามห้าแผ่นหนึ่งแห่งหนึ่งห้าสิบกว่าบาทเนี่ยมัน
Welcome back, Captain Lee.
ก็จะขึ้นประมาณสามบาท
Today, we're going to refresh your skills by walking you through some basic training.
อ่า ใช่
I know you're anxious to start your missions, so let's get down to business. To look around, move your right analog stick.
ลุก เรา
Try to focus on the four targets and press the R three button to zoom in for a closer look. You'll know you've done it right when the target flips down.
เดินไม่ได้อ่ะ มันให้ลุกอลาว ลุกอลาวแล้วไงวะ ลุกอลาว เป่ายิงได้ไหมยิงไม่ได้ อ้าวอ้าว เหรอมันมีซูม อ๋อให้ ลุกอลาวดูเป้านี่ ลองซ้อมดูก่อนอ๋อเนี่ย อ๋อเดินได้แล้วนี่นี่นี่ อ๋อ มันสอนนะนะเหมือนก็ tutorial นิดนิด เทรน training
To crouch, press the down directional button.
มันให้ดาวมุดมุดมุดไอ้
You will need to crouch to pass these fences and similar obstacles.
นี่รู้เลย มุดยังไง วะ
To stand from a crouching stance, simply press the up directional button.
ไงวะคานกดอะไรวะ คานกดอะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่รู้เว้ย กด ยังไงวะคานกดอะไรอ่ะ อ๋อกดลงปุ่มลงมันกลายเป็นนั่งแล้วมันเดินได้ไหม อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อมุดพอดีหัวเลย อืม ผ่านภารกิจแล้วอ่ะกดขึ้น ยืนโอเค เจอเนี้ย โหลดมีโหลดนิดนึงมีโหลดนิดนึง
To go prone with crouching, press the down directional button.
อ๋อนี่มุดเลย
Practice this skill by crawling under that wire barrier.
คอสเลย ก้มแบบคานเลย
When you reach the far side, tap the up directional button twice. If you need to quickly go to the prone position,
แล้วมัน บอกอะไรถวายถวาย
just double press the down directional button.
กดลง สองครั้งเหรอ เออเว้ยกดลงสองครั้งคาน หมอบต่ำเลย ผมก็ยังพอแปลออกนะที่มันพูด <laughs> มันบอก กว่าจะถึงโคตรนานเลย <laughs> แต่ก็อาศัยแปลผสมกับไอ้ดูภาพมันประกอบด้วยแหละรู้ว่ามันต้องคานมุดมุดไอ้นี่ไงนะ แล้วเราก็พอรู้ basic การ control มันอยู่แล้วไงมันบอกว่ากดลงตะเกียใช่ไหมให้นั่ง นั่งลงไปเราก็ต้องรู้อยู่ว่าหมายถึงว่ามันตะเกียมันให้นั่งหมอบต่ำอะนะ เราก็ต้องรู้อยู่ว่ามันต้องกดลงหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละนะแล้วก็หาปุ่ม
Your rifle is your best friend. To shoot accurately,
ทีนี้มันเราก็มา
focus the reticule on your target and zoom in to enhance your accuracy even more.
ได้ยินแบบ เอ อ ทไว้อะไร เงี้ย อันนี้มันให้ทำแล้ววะ
To reload, simply press the reload button.
ให้เป็น reload ยิง อะไรอ่ะ
To select a different rate of fire, hold down the reload button and a menu will allow you to choose the rate of fire.
เนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ แล้ว reload กดอะไรวะ อ้าวมันฟื้นขึ้นมาด้วยนะ กดกากบาทธรรมดาเนี่ยแหละ reload อ้าวแต่ไม่เพ่นผ่านเลย อ่ะโอเคนะพอประมาณเนี่ยคือเนี่ยแผ่นทดสอบให้แล้วเล่นได้ไม่อยู่ไม่มีปัญหานะครับเอโซนี่นะโอเคนะครับก็วันนี้นะครับส่งเท่านี้นะโอเคขอบคุณครับผมนะที่รับชมนะครับแล้วก็อุดหนุนสินค้าเข้ามานะครับนะสวัสดีครับ